นี่คือเห็ดที่เก็บมาทั้งหมดค่ะพี่น้อง วันนี้ป้ายุก็สิมาทำความสะอาดแล้วก็เอาไปนึ่งแช่ช่องฟรีซเนาะค่ะ มาชมกันค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องเอฟซีสุผู้สุคนค่ะ มาค่ะพี่น้อง มาทำความสะอาดเห็ดซอยป้ายุ ไปซอยป้ายุเก็บเห็ดแล้ว บัดนี้ก็มาทำความสะอาดซอยกันบัดนี้ค่ะพี่น้อง มีแต่งามๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องนะ ค่ะ เห็ดสามตะกร้ากับอีกถุงหนึ่งเนาะค่ะ ก่อนอื่นป้ายุขอบคุณพี่น้องเอฟซีสุผู้สุคนเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชม ที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวป้ายุจะขนออกจากตะกร้าจากถุงก่อนเนาะค่ะเนาะ จั่งค่อยสิทำความสะอาดง่ายนะคะพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาวางไว้นี่เนาะค่ะ ป้ายุก็สิตัดขาแล้วก็ปัดขี้ฝุ่นเนาะค่ะ เห็ดอันนี้บ่ล้างเนาะค่ะ พี่น้อง ค่ะ นี่ก็สิใช้แปรงปัดเนาะค่ะ นี่ ตั้งแต่เก็บเห็ดมามีมื้อนี้แหละค่ะพี่น้อง ทั้งมันทั้งม่วนทั้งสนุก <laughs> ม่วนเก็บเห็ด ค่ะ ดอกเห็ดไหม อ่อนซ้อนเนาะ ข้างหลังดอกเขาก็จะบ่ค่อยมีขี้ฝุ่นหรอกค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง สะออน ว่าล่ะ ข้างหลังดอกเขาก็บ่มีขี้ฝุ่นนี่ค่ะ
Wow, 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 wow. <laughs> Was ist hier los?
มาจ้าพี่น้อง มาล้างทำความสะอาดเห็ดซอยป้ายุค่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอฟซี มาเอาเห็ดไปกิน เอาถุงมาใส่คนละถุงละถุงไปเลยค่ะพี่น้อง เอาเห็ดไปกินซอยกัน หลายคักหลายแน่ ป้ายุทำความสะอาดแล้ว ป้ายุก็สิเอาไปนึ่งค่ะพี่น้อง <laughs> เห็ดอันนี้ทำความสะอาดง่ายๆ ค่ะพี่น้อง ปัดขี้ฝุ่นเนาะค่ะ Nur Pinsel, wo ist das sauber? นี่ค่ะพี่น้อง นี่ ข้างหลังเขาก็บ่มีขี้ฝุ่นเด้ค่ะพี่น้อง นี่ สะอาดเนาะค่ะ เห็นปะ ค่ะ ขี้ฝุ่นก็ปัดออกง่ายๆ เพราะว่าเป็นเศษไม้นะคะพี่น้อง เห็นปะ ข้างหลังก็สะอาดค่ะ ส่วนมากข้างหลังเขาสิบ่มีขี้ฝุ่นหรอกค่ะพี่น้อง ค่ะ ตรงไหนบ่ออกเขาก็ขูดขูดเนาะค่ะ สะอาด เห็นไหมคะพี่น้อง งามเนาะ มาค่ะพี่น้องเอฟซี มาเอาเห็ดไปกินค่ะพี่น้อง ค่ะ เอาเห็ดไปกินซอยกัน เก็บเห็ดมื้อนี้ก็เทิงตื่นเต้นเทิง <laughs> ม่วนค่ะพี่น้อง หลายคักหลายแน่ ป้ายุบ่เคยเก็บเห็ดอันเยอะขนาดนี้เลยค่ะพี่น้อง บ่เคยเก็บ บ่เคยพ้อเห็ดหลายขนาดนี้นะคะพี่น้อง ค่ะ ทำความสะอาดแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่ปัดขี้ฝุ่นเนาะค่ะ แปรงปัด แปรงปัดก็ออกง่ายๆ ค่ะ ข้างหลังเขาก็จะบ่มีขี้ฝุ่นเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ พุ้นล่ะ เป็นกองเนี่ยค่ะพี่น้อง ค่ะ เป็นกอง เป็นชั้น เป็นชั้นนะ พี่น้องเอฟซีได้หยังกินแลงกันเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เยอรมันก็สิ 6 โมงแลงแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะ 6 โมงแลง เมืองไทยเฮาก็สิ ค่ะ ตอนนี้เยอรมันก็ 6 โมงแลงค่ะพี่น้อง เมืองไทย ถ้าเป็นเมืองไทยเฮาก็พุ้นแล้ว 6 ทุ่มเนาะค่ะ เพราะว่าเมืองไทยกับเยอรมันเดี๋ยวนี้ก็ต่างกัน 6 ชั่วโมงเนาะค่ะ ถ้าเป็นฤดูหนาวก็ 5 ชั่วโมงเนาะค่ะ 6 ชั่วโมง เบิ่งดูพี่น้อง ขาวจั๊วะค่ะ หลายๆ ก็จักสิเฮ็ดอันใดก่อนค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะ หลายคักหลายแน่ หลายๆ ก็จักสิละตัดอันใดก่อน ถ้าลุงจอดบ่มาทำความสะอาดซอยสิแล้วง่ายบ่เนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> 2 ทุ่มก็สิแล้วบ่เนาะมื้อนี้ ช่อนี่ค่ะพี่น้อง ปานดอกไม้ <laughs> เบิ่งค่ะพี่น้อง เขาเป็นดอกจั่งซี้ ดูข้างในเขาสะอาดเด้ค่ะพี่น้อง บ่มีขี้ฝุ่นพุ้นน่ะค่ะ ขี้ฝุ่นบ่มีเลย จะมีแต่อันข้างนอกเนาะค่ะ ค่ะ ยังทำความสะอาดไปเรื่อยๆ อยู่ค่ะพี่น้อง ได้ถุงหนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ ทำความสะอาด นี่ถุงที่สองค่ะพี่น้อง ค่ะ ยังบ่ทันได้เคิ่งอยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้รู้แล้วว่าเห็ดนางฟ้าเขาเกิดอยู่หม่องใดเนาะค่ะ เดี๋ยวต้องไปจอบเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะ ไปจอบเรื่อยๆ แบบนี้ ถึงว่ามันเขาบ่ออกแถวนี้เนาะ นี่ทำความสะอาดแล้วค่ะพี่น้องนี่ ค่ะ นี่อีกถุงหนึ่งเนาะค่ะ ทำความสะอาดแล้วก็งามๆ เนาะค่ะพี่น้อง เกลี้ยงคนร้อนอยู่ เมื่อกี้เอาแปรงเล็กปัดบ่ทันใจค่ะพี่น้อง ป้ายุเปลี่ยนแปรงใหม่แล้วค่ะพี่น้อง ตอนนี้เอาแปรงใหญ่เนาะค่ะ เมื่อกี้ลืมแหมค่ะพี่น้อง ป้ายุซื้อแปรงนี้มานานแล้วบ่ได้ใช้จักเทื่อ เพิ่งนึกได้นะคะพี่น้อง เอาแปรงเล็กปัดไปปัดมาบ่ทันใจ เดี๋ยวเบิ่งกองเห็ดก็ยังกอง <laughs> ท่อภูเขาคือเก่าอยู่นะคะพี่น้อง บ่บกจักเทื่อนะ ก็เลยไปเอาแปรงมาเปลี่ยนใหม่ค่ะนี่ แปรงใหญ่นี่จะปัดง่ายเนาะค่ะ ปัดได้รวดเร็วกว่ากันนะคะพี่น้อง ปัดแป๊บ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 ไปเนาะค่ะ ดูกอนี่ค่ะพี่น้อง งามงาม ดอกส่ำนี้แหละเอาไปนึ่ง เป็นตาแซ่บเนาะ กินกับแจ่วพริกดิบนะคะ เว้ามาอยากน้ำลายไหลแล้ว <laughs> หิวข้าวแล้วค่ะพี่น้อง บรรยากาศข้างนอกก็สิค่ำแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะ ป้ายุก็สิเฮ็ดแล้วบ่น้อมื้อนี้เนาะ บ่แม่นสิเฮ็ดฮอดตี 1 ตี 2 พุ้นติค่ะพี่น้อง เก็บเห็ดมาหลายๆ จั่งซี้ก็อยากแบ่งให้เพื่อนบ้านเด้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นกินบ่เป็น ฝรั่งเขาเจ้าบ่รู้จักเนาะค่ะ เห็ดหม่องป้ายุไปเก็บนี่ก็อยู่ข้างทางนี่ค่ะพี่น้อง เลี้ยวเข้าไปนี่ก็เห็นขาวเต็มขอนอยู่ คนก็ผ่านหลายหลาย แต่ว่าฝรั่งเขาเจ้าบ่เก็บ แถวทางป้ายุนี่คือบ่มีคนเก็บเห็ดบ่ <laughs> สงสัยสิมีแต่ป้ายุซะได้บ่นี่ <laughs> ค่ะ ป้ายุไปเก็บเห็ด ป้ายุเห็นฝรั่งผ่านหลายอยู่แหมค่ะ เขาเจ้าไปย่างเล่น เขาเจ้าไปปั่นจักรยานหรือพาหมาไปย่างเนาะค่ะ เขาเจ้าก็ย่างผ่านซื่อๆ แหม เขาเจ้าบ่เบิ่งเห็ดเบิ่งหยังเด้ เขาเจ้าบ่ส่องนะค่ะพี่น้อง โอ้ คันแม่นบ้านเฮานี่คือสิบ่เหลือ อันมาถึงฮอดป้ายุดอกค่ะพี่น้อง ป้ายุเก็บมานี่ก็ยังเหลือหลายนี่ค่ะ ดอกเล็กๆ นะ กำลังขึ้นนะคะพี่น้อง เดี๋ยวป้ายุรออีกจัก 2-3 มื้อยังสิไปส่องเบิ่งอีกเนาะค่ะ
Pilze, wenn liegt zusammen, weißt du, das ist die warm und macht. Aber ich nachher muss in der Küche.
<laughs> มืดแล้วค่ะพี่น้อง ลุงจอดว่าคือบ่เซา มืดแล้วว่าซั่นว่า ป้ายุว่าเซาจั่งใด คันเซานี่ เห็ดเอาไว้ทำความสะอาดมื้ออื่นนี่ก็ ทากค่ะพี่น้อง มีทากนำ ลุงจอดว่ามันมืดแล้ว คือบ่เซาว่าซั่นว่า อยากเซาอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าเห็ดเฮากองไว้จั่งซี้ มันก็สิอบอ้าวแล้วมันก็สิเน่าเสียเนาะค่ะ ป้ายุก็สิทำไปเรื่อยๆ ค่ะล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็สิพักก่อนเนาะค่ะ สิเอาเห็ดส่วนที่ทำความสะอาดแล้วเอาไปนึ่งเนาะค่ะ นึ่งให้เอฟซีชมนะคะพี่น้อง นี่ได้สองถุงใหญ่ๆ เลยค่ะ ทำความสะอาดแล้วก็เกลี้ยงก็ร้อนอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ <laughs> ยังกองมหึมาอยู่บ่นะคะพี่น้อง ส่วนที่บ่ทันได้ทำความสะอาดนะคะ ค่ะ บัดนี้ป้ายุก็สิมานึ่งเห็ดแล้วค่ะ เห็ดก็เอาลงซึงไปแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ เห็ดนางฟ้านี่ป้ายุจะนึ่งสัก 5 นาทีค่ะ เนี่ย เห็ดได้หลายนี่ เวลาเขายุบลงก็เหลือนิดเดียวหนึ่งนะคะพี่น้อง <laughs> ค่ะ เห็ดมีแต่ดอกงามๆ เนาะค่ะเนาะ โอ้ สะออน